สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆด้วย ตอนนี้ก็ จะทุ่มหนึ่งแล้วนะครับ เปรมชัยก็ยังทำงานอยู่นะ กะว่าวันนี้จะทำสักทุ่มครึ่งนะครับ สักทุ่มครึ่ง ก็เหมือนเดิมครับ ตีป่า แต่ตรงนี้จะเป็นป่าไผ่ เป็นกอไผ่นะครับ กอไผ่ใหญ่ ค่อยๆฉีกไปนะฮะ นี่ ตอนนี้เกือบจะหมดกอแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีสองกอนะ ตรงนู้นอีกกอหนึ่งซึ่งน่าจะได้ทำพรุ่งนี้นะกอนั้น พอวันนี้ แค่กอนี้น่าจะถึงเวลาเลิกงานนะ นี่นะฮะ ก็ เหมือนเคยครับ สางๆลงก่อนนะครับนี่ สางลงก่อนแล้วก็ค่อยขูดรากมันนะครับ ค่อนข้างจะเงียบนะครับ อยู่คนเดียว หันไปทางไหนก็มืดหมดเลย <laughs> มืดหมดเลย จริงๆอยู่คนเดียวก็เสียวเหมือนกันนะ นี่ โอ้ กอไผ่นะครับ ไผ่อันนี้เหนียวนะ ดูดิ เหนียวนะครับ โอ้โล่งแล้ว นี่ น้ำเยอะซะด้วยนะครับเนี่ย น้ำเยอะซะด้วย วันนี้ก็ตีป่าแขมแล้วก็ ล้มกอไผ่นะครับ ภารกิจพรุ่งนี้ก็เช่นกันนะครับ กอไผ่เหมือนเดิม ก็ไปเรื่อยๆนะ งานเราไม่ได้เร่งเร่งร้อนหรือว่า ต้องรีบอะไรนะฮะ ไปเรื่อยๆ แกสั่งให้ทำตรงไหนก็ละไปตามแกเรื่อยๆนะ มาถูกจังหวะ ฝน เพิ่งหยุดไปเฉยๆ ถ้ามันเป็นช่วงแล้งนี่โอ้งานเยอะกว่านี้นะเนี่ย แต่ตอนนี้ต้องรอแล้งหน่อยๆนะครับ งานแก งานแกจะ มีให้ทำเยอะเลย คาดว่านะฮะน่าจะ ปลายปีนู่นแหละ ปลายแบบปลายจะปีใหม่เลยอ่ะ งานแก พอมันต้องตัดมงตัดไม้อะไรนะครับตัดมงตัดไม้เสร็จนี่ก็โอ้ ทำไม่หวัดไม่ไหวนะฮะ นี่ พูดเหมือน <laughs> พูดเหมือนงะโอ้โหสัก <laughs> เอ้ยตก เดี๋ยวแป๊บนึง ตกหลุม จะโดนท่อแตกอีกวะเนี่ย ไม่น่าจะโดนนะเนาะ เดินไปตรงนี้ดีกว่า นี่โอ้ได้หมอเจาะเลยตรงนี้ กำหนดการทุ่มครึ่งนะฮะวันนี้ ทุ่มครึ่งพอได้ไม่เยอะครับวันนี้สิบชั่วโมง ที่ต้องทุ่มครึ่งเพราะว่าเมื่อเช้าลงสายหน่อยนะ มาถึงหน้างานแล้วก็กินข้าวกินอะไรเสร็จก็แปดโมงครึ่งนะครับ สายเมื่อเช้า ก็เลยต้องเลทนะ ลงแปดโมงครึ่งก็เลิกทุ่มครึ่งนะครับเต็มชั่วโมงนะ เต็มชั่วโมง งานไหนทำยากก็ทำช้านะฮะงานไหนทำง่ายแล้วก็ไม่ดึงชั่วโมงนะฮะ สไตล์เปรมชัย งานกอไผ่เนี่ยโอ้ทำเร็วไม่ได้ครับดีดกระจก แต่ว่าถ้างานตีป่าแขมผมก็ไม้รูดเลยฮะ ไม่อยากแช่น้ำนาน <laughs> ตามสไตล์นะฮะ โอ้ไกลหมดแล้ว ขับนกนี่นะฮะรถใหม่ก็ ขับนิ่มดี ขาดอย่างหนึ่งนะครับขาดผ้าม่านต้องหามาใส่แล้วไม่ไหว ถ้าแบบทำที่โล่งๆนี่เปรมชัยไม่ค่อยจะสู้แดดเท่าไหร่ครับถ้ามีผ้าม่านเนี่ยโอเคนะ เดี๋ยวต้องหามาใส่ละ โอเคครับผมคลิปนี้เดี๋ยวไว้แค่นี้ก่อนนะครับ